สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมพรานนครนะครับผม วันนี้ ก็ออกมาตามผึ้งเหมือนเดิมครับ ก็มาเจอตัวครับผม ตัวไม่เยอะนะครับผม เจอ 2-3 ตัวครับ กำลัง เก็บน้ำหวานจากดอกหญ้านะครับผม นี่ครับ ก็อย่างนี้ดูยากนะครับผม ต้องดูตัวนะครับ ตัวไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองหา ดอกหญ้าจุดอื่นดูนะครับผม อาจจะมี ตัวเยอะนะครับผม ลองไปหาจุดอื่นกันครับผม นี่ครับ โอเคครับ ไปหาจุดอื่นดูครับผม ครับ ก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังตัวน้อยอยู่ครับผม เดินจนทั่วแล้วนะครับ จุดละตัว2ตัวครับผม สงสัยต้อง นั่งจ้องตัวแล้วนะครับผม นี่ครับ ครับผม สรุปผมไม่รอนะครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูตัวตอนเช้านะครับ น่าจะเยอะอยู่นะครับ ตัวน้อยนะครับผม ใจร้อนนะครับ เลยไม่รอนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว เรามาดูมิ้มกันนะครับว่า จะมีน้ำไหมนะครับผม นี่นะครับ ก็มีน้ำนะครับผม นี่ครับปิดตาด้วยนะครับ ก็ไม่เต็มหัวนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ ก็ ผึ้งหลวงก็น่าจะมีน้ำนะครับ ครับผม ก็ ผมจะไม่ตัดนะครับก็ปล่อยไว้นี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผึ้งหลวงนะครับพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูตอนเช้านะครับน่าจะมีตัวเยอะนะครับผม วันนี้ก็คงกลับนะครับผมเย็นแล้วนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะครับผม ดูมิ้มแล้วก็มีน้ำนะครับผมเดี๋ยว ผึ้งหลวงก็น่าจะมีน้ำนะครับ เพราะว่า น่าจะอยู่แหล่งเดียวกันนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม เดี๋ยว ค่อยเจอกันครับผมสวัสดีครับ